ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ แสดงว่ามาไม่ถึงขอนแก่นนะ ไม่มีหน้าร้าน ต้องมาซื้อที่ไฟแดงเท่านั้น ไฟเขียวเราก็ไม่ได้ ไฟเขียวเราก็ไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่
Good morning, ladies and gentlemen. This is your captain speaking. On behalf of
สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง OFFO GOON นะครับ แล้วก็ผม Off เองนะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อน
วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แค่อยากแนะนำของดีของจังหวัดขอนแก่น ไม่รู้ว่าเป็นของดีของจังหวัดขอนแก่นหรือเปล่า แต่ว่าเพื่อนที่อยู่ขอนแก่นแนะนำว่าถ้าใครมาขอนแก่นแล้วไม่ได้กินของชิ้นนี้ แสดงว่ามาไม่ถึงขอนแก่นนะครับ ไม่ได้หากันง่าย ๆนะครับ วันนี้มาเที่ยวขอนแก่น และเพื่อนก็แนะนำว่าต้องลองให้ได้นะครับ และของชิ้นนั้นก็คือ ผึ้งน้อยโดนัทนมสด มาในสโลแกนที่ว่า นุ่มหอมอร่อยสะอาด ราคา ยี่สิบ บาท มีบริการส่งนอกสถานที่ แน่นะครับ ไม่รู้ข้อมูลจริงๆหรือเปล่า แต่ว่าคนขอนแก่นเขาบอกมาว่า ไม่มีหน้าร้านอยากกินต้องมาที่ไฟแดงเท่านั้น มีไฟแดงอยู่สองที่ตรงเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น แล้วก็ตรงไหนนะ ไฟแดงเจริญศรีนะครับ ก็ถามคนขอนแก่นก็ได้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ต้องลุ้นด้วยนะว่าตัวเองจะได้กินหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไฟเขียวยังไงก็ซื้อไม่ทันแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันต้องจอดไฟแดงไง มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะครับ ต้องมีดวงด้วย ต้องลุ้นว่าจะไฟแดงหรือเปล่าตอนที่เรามานะครับ อันนี้โชคดีติดไฟแดงพอดี แล้วก็รถเยอะด้วยนะครับ คนที่อยู่กรุงเทพก็น่าจะเคยเห็น เพราะว่าโดนัทบางยี่ห้อนะครับ ก็จะมีขายอยู่ที่ไฟแดงเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่ารสชาติอร่อยด้วย เนี่ยซื้อมารู้สึกถึงความหอม ความสะอาดสะอ้านนะครับ ดูดี อันนี้ราคา ยี่สิบ บาท ในถุงจะมีอยู่ สี่ ชิ้น เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ นะครับ อันดับแรกเลยคือได้กลิ่น ความหอม หอมของเนยหรือเปล่า ไม่มีส่วนประกอบบอกนะครับ แต่ว่าความหอม หอมใช้ได้ ความนุ่ม เนี่ยเอานิ้วจับดู นุ่มนุ่มนุ่ม ไม่เล็กมาก แล้วก็ไม่ใหญ่มาก พอดีคำแหละ เขาทำมาได้ดี เดี๋ยวชิมให้ดู หลังจากที่ได้ลองชิมนะครับ ก็ไม่รู้สึกว่า รสชาติจะแบบแตกต่างกับโดนัททั่วไปนะครับ แต่ก็รู้สึกดีว่าคุณภาพที่เขาใช้พวกแป้งพวกอะไรเงี้ย เขาน่าจะใช้ของที่มีคุณภาพ เพราะว่ารสชาติมันจะไม่หวานมากนะครับ มันจะหวานพอดี แต่เขาก็มีการแบบเคลือบหรือว่าโรยน้ำตาลด้วยนะ บอกเลยว่าอร่อยเลยนะครับ
Okay.
อย่างที่บอกถ้าดวงไม่ดีไม่ได้กิน ถ้าไม่ติดไฟแดงไม่ได้กิน นะครับ ใครมีโอกาสได้มาจังหวัดขอนแก่น อย่าลืมหาชิมให้ได้นะครับ ผึ้งน้อยโดนัทนมสด ต้อง เพื่อนว่าต้องมาซื้อที่ไฟแดงเท่านั้น ใช่ไหมเพราะบางทีบางคนเนี่ยอยากกินมาก ถึงขั้นต้องมาขับรถมาเพื่อมาติดไฟแดง แล้วถ้าเรามาตอนไฟเขียวเราก็ไม่ได้กิน อันนี้คือ ไคลแม็กซ์ของผึ้งน้อยโดนัท โดนัทนมสดแต่ว่าหอมมาก